เรามาดูเรือเที่ยวที่3ท่านผู้ชมเป็นเรือรอบแรก ขนาดรอบแรกยังสู้กันขนาดนี้ครับไม่ธรรมดาทีเดียว ร่องน้ำแดงนั้นมอบหน้าที่ให้กับเรือที่ แม่ก็เขียนหนังสือมาแค่ต้องอ่านแบบนี้แหละครับแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ ชื่อเรือครับอิหง่างลอยฟ้า ร่องน้ำสีแดง เจอเรือพรหลวงปู่เกศครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับสำเรืออิหง่างลอยฟ้า เป็นเรือของพี่น้องจากบ้านกุดกุงครับตำบลเขื่องคำ อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร บ้านเดียวกันกับกองข้าวน้อยข้าแม่ ของนายทองแล้วครับเพราะฉะนั้นฝากเจ้าหน้าที่ด้วยกับเวลาหิวข้าวกรุณารีบเอาข้าวมาส่งเพราะว่าตอนนี้บ้านของกองข้าวน้อยข้าแม่มาด้วย ทีมงานของท่านเฉลียวบุญยพินิจคุณพี่เฉลียว เรือแชมป์จาก เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวาน หมอนขวัญผ้าขวิด แหล่งมะลิข้าวห้อมมะลิก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับสำหรับอิหง่างลอยฟ้า วันนี้โคจรมาพบกับ เจอกับ เรือหลวงพ่อปู่เกศ พี่น้องจากบ้านท่าคอตำบลแจ้งอาจสามารถร้อยเอ็ด โดยมีท่านสปต.อัครเดชตู้องศา เป็นผู้นำเรือมาพร้อมกับลูกพี่ออสหนุ่มลำชีด้วย นะครับโดยเรือลำนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้า พระอาจารย์พระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งวัดเสมาบ้านท่าคอให้ความเมตตาในการดูแล
มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูในเที่ยวที่3ในคู่นี้ระหว่างยโสธรพบกับร้อยเอ็ดมาดูที่ว่าในลุ่งน้ำสีแดงในอิหง่างลอยฟ้าจะลอยฟ้าอะไรอยู่ไรหรือไม่พบกับพรปู่เกตมาจากพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดตะโคตะคุตะโคตะขี้ตะโคตะนี้ตะโคตะไปหัวท้ายเสมอกันไปอย่างดูบอกถูกว่าตอนนี้เปิดไปไพ่กันแล้วจ้า
เอาแล้วครับถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมว่ายังไงคุณงางลอยฟ้าเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาแม่พวนปูเกตพรปูเกตพี่น้องจากเมืองร้อยเอ็ดเอาเมืองสาเกตนครเอาเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาว่าไงว่าไงเอาแล้วเอาแล้วอีงางเริ่มขยับนี่อีงางเริ่มขยับนี่พรปูเกตเริ่มเบียดจีเริ่มเบียดจีตีตีตีมาติดติดแล้วจ้า
เอาแล้วท่านผู้ชมจะเบียดจี้หนีไปไหนอีเหงาเลยฟ้ากันเคยจะบอกไว้นี่พอปูเกตามเข้ามาตามเข้ามาต่างคนต่างทำต่างคนต่างไปต่างคนต่างกี้บี้เข้ามาไม่มีใครยอมใครปล่อยให้เรือไหล
ลึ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 
ไหล
ลึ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 
ไหล
ลึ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 
ไหล
ลึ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 
สุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 3 ของเรือในสายบี ระหว่างอิหง่างลอยฟ้าร่องน้ำแดง พบกับเรือพรหลวงปู่เกตร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง อิหง่าง ลอยฟ้าเป็นฝ่ายชนะครับ